ห้า อาหารบำรุงตับ กินแล้วฟื้นฟูตับแข็งแรง ล้างพิษให้ร่างกาย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง ความคิดดีนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญที่อยากให้ทุกคนใส่ใจ นั่นก็คือการดูแลสุขภาพตับครับ ตับเป็นเหมือนโรงงานกำจัดสารพิษของร่างกายเราเลยนะครับทำงานหนักตลอดเวลา แต่ถ้าเราละเลยไม่ดูแล ตับก็จะอ่อนแอลง และอาจนำไปสู่ปัญหาต่างๆ ได้ วันนี้ผมเลยจะมาแนะนำ ห้า อาหารบำรุงตับที่หาทานง่ายมากๆ และมีประโยชน์มหาศาลในการช่วยฟื้นฟู บำรุงและล้างพิษให้ตับของเราครับ ถ้าคุณอยากมีตับที่แข็งแรง สุขภาพดี คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ มาดูกันเลย ตับสำคัญแค่ไหน ก่อนที่เราจะไปดูว่ามีอาหารอะไรบ้าง เรามาทบทวนกันก่อนครับว่า ตับสำคัญแค่ไหน ตับทำหน้าที่หลักๆ ดังนี้ครับ กำจัดสารพิษและของเสีย ทั้งจากอาหารที่เรากินและจากยาต่างๆ ผลิตน้ำดีเพื่อช่วยย่อยอาหารประเภทไขมัน เก็บสะสมพลังงาน ในรูปแบบไกลโคเจน สร้างโปรตีนที่จำเป็นต่อร่างกายครับ เมื่อตับทำงานหนักตลอดเวลา การดูแลมันจึงเป็นสิ่งจำเป็นครับ ห้า อาหารบำรุงตับที่คุณควรเพิ่มในมื้ออาหาร นี่คือ ห้า อาหารที่ได้รับการยอมรับว่ามีประโยชน์ต่อตับมากๆครับ กระเทียม กระเทียมเป็นเหมือนยามือขวาของตับครับ มันเต็มไปด้วยสารประกอบที่มีกำมะถัน อย่างเช่นอะลิซิน ที่ช่วยกระตุ้นเอนไซม์ในตับ ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการขับสารพิษออกไปจากร่างกายครับ นอกจากนี้ยังมีซีเลเนียมที่ช่วยปกป้องตับจากการเสียหายอีกด้วยครับ ชาเขียว ชาเขียวไม่ได้แค่ช่วยให้สดชื่นนะครับ มันอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าคาเทชิน ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยปกป้องเซลล์ตับจากการเสียหาย และยังช่วยลดการสะสมของไขมันในตับได้ด้วยครับ การดื่มชาเขียวเป็นประจำในปริมาณที่เหมาะสม จึงดีต่อตับมากๆครับ ผักใบเขียว ผักใบเขียวเช่น ผักโขม คะน้า บรอกโคลี เป็นแหล่งคลอโรฟิลล์ชั้นดีครับ คลอโรฟิลล์จะช่วยดูดซับสารพิษในกระแสเลือด และผักเหล่านี้ยังอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และใยอาหารที่จำเป็นต่อการทำงานของตับในการล้างพิษออกจากร่างกายครับ อะโวคาโด อะโวคาโดไม่ได้มีแค่ไขมันดีนะครับ แต่มันยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และที่สำคัญคือมีสารที่เรียกว่ากลูตาไทโอน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยให้ตับสามารถกำจัดสารพิษและของเสียต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ การกินอะโวคาโดจึงเป็นเหมือนการเติมพลังให้ตับทำงานได้ดีขึ้นครับ ขมิ้นชัน ขมิ้นชันเป็นสมุนไพรที่เราคุ้นเคยกันดีครับ มันมีสารสำคัญที่ชื่อว่าเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบที่ทรงพลังครับ มันช่วยปกป้องตับจากการเสียหาย และช่วยให้ตับทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับ ข้อควรรู้เพิ่มเติม นอกจากจะเลือกทานอาหารดีๆ เหล่านี้แล้ว การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมทำร้ายตับก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ลดการดื่มแอลกอฮอล์ ลดอาหารไขมันสูง ใช้ยาเท่าที่จำเป็นและปรึกษาแพทย์ พักผ่อนให้เพียงพอครับ จำไว้เสมอว่าถ้าคุณดูแลตับให้ดี ตับก็จะทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และช่วยให้สุขภาพโดยรวมของคุณแข็งแรงครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ และทำให้คุณหันมาใส่ใจสุขภาพตับมากขึ้นนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ และคนในครอบครัวได้รู้ด้วยนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยพัฒนาชีวิต และสร้างแรงบันดาลใจจากช่องความคิดดี ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ